โอ้โห เปิดเปิดเลยใช่ไหม สตอเลยแล้วกันนะ กับผลงานเพลงอีสานกันบ้างนะคะย้ายจังหวัดกันนิดหนึ่งเนาะ สาวพ่อเพอ มาถึงนี้ เรามีที่ ให้พ้น คือชมรมเด่นประจานบ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขมีเราต้องการบ่ต้องยากหรอกหัวสิดา อย่าหมกเว้นใจยา แพร่ว่ามาให้เฝ้า ม โอ้โหเอวมา สุดยอดมาก อาสาวผัวเพอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ก็มีแค่หนึ่งความเครียดปลดปล่อยไปเป่าเถิดนามาเต้นงานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยแรงเอาใครทุกลุกขึ้นมาป่วนผู้นำความม่วนก็ให้รวยรวยมาเต้นงานและมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนขอให้รวยนะ ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเอวทำแนวอย่างใด นานให้มันสุขใจก็ขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกแม่ขอมีสุขใจสักวันหนึ่งนะ ยังหักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแค่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายหลายไม่ตายแน่แน่มันไม่ทางแก้ก็คือโศกสั้นเอายกหอดศอกเป๊ะจ้างคอยออกอาการสมบูรณ์นำกันมาเดิมมา มวน สักสองเป๊กนะฮะ ขอบคุณที่ลุกมาเต้นเป็นเพื่อนนะจ๊ะ ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเด้ เออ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  ผู้บ่าวเมียเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แลกเลวโทแมวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าหาอย่าด่าเน้นทาโรภัยขอมีสุขใจสักวันหนึ่งนะอยากหักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแค่ออกมาผ่อนคลายผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายหลายไม่ตายแน่แน่มันไม่ทางแก้ก็คือสุขสันต์อายุหอดสองไปอาการค่อยออกอาการสุมพเบอร์นำกันมาเดิมมามุดชมรมพเบอร์นำกัน มาเดิมมา มุด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกด้วย แล้วก็ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ให้โอกาสแพรวาพัชรีได้มารับใช้ทางด้านเสียงเพลงนะคะ ก็ซึ่งเป็นศิลปินลูกทุ่งอีกอีกคนหนึ่งที่ยังอนุรักษ์ภาษาบ้านแล้วก็ลูกทุ่งของ ไทยเราไว้นะคะ ก็เร็วๆนี้มีเพลงช้านะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ติดตามได้ที่ Facebook มันชื่อภาษาไทย จัดกับเพลงต่อไป